ก็พื้นที่ EEC นะครับจะมีโซนหนึ่งที่เรียกว่า Free Trade Zone นะครับเป็นโซนปลอดภาษี ซึ่งจะมีเม็ดเงินการลงทุนจากบริษัท e-commerce ยักษ์ใหญ่ในการสร้างศูนย์กระจายสินค้าตรงนั้นใหญ่โตมากเลยครับ ตรงนั้นเนี่ยเป้าหมายก็คือว่าระยะยาวนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าไปสู่ CLMV Cambodia Lao Myanmar Vietnam นะครับตลาดตรงนั้นเนี่ยเป็นตลาด e-commerce ในอนาคตที่ใหญ่มหึมามากๆเลยประเทศไทยถูกวางไว้เป็นฮับในการกระจายสินค้าแบบ cross border e-commerce ไปสู่กลุ่มประเทศเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีมากๆ โอกาสคือ cross border e-commerce ตรงนั้นเลยครับ ก็ต้องบอกว่าธุรกิจ e-commerce นะครับในพื้นที่ EEC ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นฮับในการกระจายสินค้าออกไปสู่ CLMV ที่เป็นตลาดแห่งอนาคตนะครับการคมนาคมขนส่งนะครับมันจะมารวมศูนย์กันตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง ไม่ว่าจะเป็นสนามบินต่างๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นโอกาสของธุรกิจที่อยากจะทำธุรกิจ cross border e-commerce ที่เป็นธุรกิจแห่งอนาคตอย่างแท้จริง มากไปกว่านั้นในแง่ของบุคลากรนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Digital Valley นะครับจะเป็นศูนย์กลางเลยครับสำหรับคนที่เป็นคนเก่งนะครับทางด้านเทคโนโลยีจะไปรวมศูนย์อยู่ตรงนั้น แปลว่าบริษัทต่างๆเนี่ยสามารถไปสร้างฮับบริษัท e-commerce ตรงนั้นได้เลย หลักสูตร EECPrime นะครับเป็นหลักสูตรเดียวที่ผมเห็นตอนนี้เลยนะครับที่จะพาธุรกิจของคุณเนี่ยเข้าไปเห็นถึงโอกาสและศักยภาพของพื้นที่ EEC ที่เป็นพื้นที่แห่งโอกาสตรงนี้ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของ Connection ด้วยครับทุกธุรกิจต่างๆที่สนใจนะครับจะมารวมตัวกันตรงนี้ทำให้คุณสามารถต่อยอดธุรกิจคุณในพื้นที่นี้ได้เป็นอย่างดีมากๆเลย